สวัสดีค่ะ พี่น้องบ่ทันได้นอนอยู่ค่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วมาหาน้องนาริตะโตเกียวค่ะ อ่าสวัสดีค่ะ ดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ
ที่
ชุดสวยค่ะ อืมอืมอืม
ตาตาดูร้องไห้
อืม อะไรนะ
ตาตาดูร้องไห้
หนูร้องไห้ทำไม คิดถึงแม่เหรอ อืม
แม่จ๋า
จ๋า
เมื่อกี้ป้าด่าหนู
<laughs> ป้าไม่ได้ด่าหรอกลูก
ตอนนั้นหนูไปกินหมูกระทะกับพี่สกายป้าด่าหนูว่า ให้หนูหยุดให้ให้หนูหยุด ทำทำป้า
ด่าอะไรป้าไม่ได้ด่าหรอก
ไม่ใช่หนูทำป้าอะไรก็เคย
อืมเหรอหนูหนูไม่น่ารักเหรอ หนูซนใช่ไหมหนูดื้อใช่ไหม หนูดื้อป้าเลยด่าเหรอ อืม เกี่ยวค่ะ เอาเดี๋ยวมันตกที่ตกคูบน้องคูบน้องเบิ้งเบิ้งน้องสิลมโอ้ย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 เฮ้ยตบมือแปะแปะแปะอ่ะตบมือก็แปะแปะแปะอ่ะตบมือก็แปะแปะแปะอ่ะแปะแปะแปะอ่ะแปะแปะแปะ ไปนั่งตรงนี้แหละ
เมื่อกี้ได้ตัว
คนจะไป คนจะไปงานกับแม่ ไหนใครจะไปงานกับแม่ยกมือขึ้นค่ะ ไปไหมคะ
ไปค่ะ
โอเค เกี่ยวคือใส่คือแต่ลูกสุดนี่สุดใดนี่สุดใดกับใส่คือเบิร์ดคนขาวๆนี่ ขึ้นน่ะ ครับ ครับผม
แม่มาอะไรอ่ะ
หืม
แม่มาหาอะไรอ่ะ
แม่ก็มาหาลูกไง
แม่จะมารับหนูเหรอ
ใช่ค่ะ จะมารับหนูไปงานด้วยค่ะแต่แม่ขอนอนก่อนนะ
อะไรอ่ะแม่
แม่ก็จะนอนอยู่ตรงนี้กับหนูก่อนไง
เอาบ้านที่หนูนอนหลายวันแล้ว
อ๋อ แล้ววันนี้จะนอนที่ไหน
จะนอนที่นี่
โอเคค่ะ นอนด้วยกันนะ
ก็เรานอนกันอยู่กับแม่
นอนด้วยกันนะลูกเนาะ
แม่ไปนอนแม่ไปนอนตรงนู้นได้แต่หนูก็จะไปนอนตรงนู้นแล้วหนูก็
ได้ค่ะ
แม่ แม่จ๋าแม่นอนตรงนี้หนูนอนตรงนี้ป้าป้านอนตรงนี้
ค่ะลูก
แล้วก็เจอนอนกับน้องลิตา
ค่ะลูกโอเคค่ะ มาขี่หลัง อืมรักที่สุดเลยเนี่ยรักที่สุดเลยเนี่ย
ฮะปีเตอร์
รักที่สุดเลย
ปีเตอร์เดดี้
คิดถึงคิดถึง
ปีเตอร์
ถึง
อย่า ปีเตอร์ทำแบบนี้แล้วก็เอาลงแล้วก็ทำแบบนี้
ถุงเท้าเฮียละลูกใส่ไหม ถุงเท้ามันนั่นนั่นเฮียละลูกใส่ไหมได้แล้วดึงขึ้น
บอกใส่บอก
คือสิบ่ใส่ มันสวยได้ล่ะ
ถอด
มันสวยได้ล่ะ
เออ
มันสวย
ขอโกเกียว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะใส่ให้เกียวดู
เกี่ยวกับหูคัก
นี่ใส่โกเกียว
อื้อหวยมันถึงหัวแม่เลย
เกียวมา
ใส่ไม่ได้ลูกมันใหญ่ไป
เดี๋ยวมันใส่ไม่ได้มันไม่ใหญ่หรอก
อืม
แต่หนูไปไปดูไปดูกาก้าน้องก่อนนะมันมีไหม
ไปหาไปหาถุงเท้าให้น้องเหรอคะ
ตะกร้ามีไหม
ไม่ใช่
ไปหาอะไร
กางเกงไม่ใช่ไม่ใช่
ถุงเท้านั่นแหละ
ไม่ใช่ ถุงเท้าน้องกูเกี่ยวแต่หนูไม่เอาให้ แต่หนูไม่รู้ก่อนนะมันเห็นไหม
เป็นอย่างคือเว้าคือคนตันดังจั่งซั้นเดี๋ยวนี้
โอ้ย
เกี่ยวครับ
ไม่เห็นเลยั
เกี่ยวคร บ ครับผม
เดี๋ยวยังหาไม่เห็นเลย
อยู่ในตะกร้านั่นแหละค่ะ
อืม อืมขั้นเขียวนี่เว้ย ขั้นเขียวหมอนี่เว้ย เสือก็เป็นเสือ
แม่ตุ๊กตาของใคร
กันไก่มาเล่มออก
แม่
ดีได้จ้าลูก
ตุ๊กตาของใคร
ตุ๊กตาแคร์แบร์ของของใครนะ
พี่น้ำตาล
เหรอ
ของพี่ ของพี่น้ำตาล
เหรอคะ
ของพี่น้ำตาลดิดูเอาอ่ะ
เหรอคะ หนูเอามาเหรอ
ใช่ หนูก็มากับหนู
อะจึงอะจึงอะจึง
ลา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 
เวลาขึ้นหาใส่อองตองเห็นไหม อืม เอาเวลาขึ้นจะสุดสีเดียวกันกับแม่ อืมอุ้ยหมดหมดหมด หมดมาแต่ใส่ มาใส่ชุดสีเดียวกันนะ แบบแบบแบบ แบบแบบ ใส่ชุดสีเดียวกันนี่เว้ยว้า อืม เอา
ได้เจอแล้วถุงเท้าที่เจอแล้ว
เอา
ถุงเท้า
เจอแล้วถุงเท้าน้ำเกียว
อ๋ออืม
เดี๋ยวแม่ เอาเอาเท้าน้ำเกียวมาก่อน
ใช่เหรอลูกไม่ใช่ของน้องเหรอ
ของหนูที่กิ้งเว้ย
ของน้องจริงๆเหรอ
ที่กิ้งมันไม่ตัวใหญ่หรอก
แล้วแม่ดูให้ไหมแม่ใส่ให้ไหม
ใส่เลย
เหรอคะ
ใส่เลย
ใส่เลยเหรอคะ
ใส่เลยมันเล็กเกินไป
โอ้ยของหนูได้นี่มันเป็นของน้องได้นี่
เล็กมันเล็ก
แม่นอยู่สมบัติลูกของหนูน่ะเนี่ย
คือใส่ใส่ไม่เชื่อ อ่
<laughs>
โอ้ยไม่เสื้อ
า
ไม่เสื้อ ไม่เสื้อ มังใหม่ใส่ให้ไหม
ไม่เชื่อน้องเลย แม่ของน้อง เยอะนะ ไม่ไม่เชื่อหรอก
จักหน่อยน้องก็ใหญ่กว่าหนูแล้วตีนน่ะ
ไม่เชื่อ มันมันแต่ละการและ
พี่จ๋าไม่ไปกับข้าจริงๆเหรอ
โอ้ใครใส่ได้
ก็เย็นอยู่ว่าเสือ
คือใส่ได้
ยายจันคมตีนน้องลูก
ใส่ได้ก็เป็นผู้สาว
ผู้สาวยังไงน้องเป็นผู้ชาย น้องเป็นผู้บ่าว
สาวอยากเป็นผู้สาว
ดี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 
บอกป้าสิวันนี้นอนกับใคร
วันนี้ผู้ชายนะ
เอาหนูไม่งานสิ
นี่
ปลาปลาปลา
มันสิไปร่ำกับแม่
โอ้โหไม่ได้ก็เมียสมบูรณ์
ปลาปลาปลา
ค่ะ แม่ตาไปงานกับแม่ใช่ไหมบอกป้าสิ
แล้ว
ไปอยู่บ่ละลูก
มีแผล
ไปอยู่บ่ไปนะแม่อยู่บ่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเฮ็ดน้องแห้งหลาย
ไป ไปค่ะ
วันที่สิบหาป้าพาไปเล่นสวนน้ำเด้อ
ไป
ไป
แล้วน้ำใส่ละ
สวนน้ำมุก
ไปด้วย
เออ
กัน
โอ้โห
ไปเล่นสวนน้ำนะคะ
ไปดูไปเล่นด้วยค่ะ
จุดจึงขึ้นขึ้นโอ้ย จุดจึงโอ้โหเตะบอลแมนแมนเตะบอลไปเลยอ่ะยืนโชว์ในลูกเร็วๆยืนโชว์เร็ว
ไปบ้าง
ๆยืนโชว์ในเร็วๆตั้งไข่ลมต้มไข่กิน
เมืองไทย ก็เป็นเมืองไทย
อ่ะกางขา
เมืองไทยก็มีเมืองไทยเมืองไทยเมืองไทยก็มีเมืองไทย
เอาเจ้าก็ยืนที่เราว่าไง
ต้มไข่ลม
อ้วนจ๋า
ตั้งไข่ลมแล้วก็ต้มไข่กิน
อ้วนทำไมเข้าไปในกล่อง
ดึงดื้อดึงดะดื้อดึง
ไปอะไรนะคะ
ไปในกล่อง
ดื้อดึง
ไว้กล้องไหน
ดึงดื้อดึงดะดื้อดึงดื้อดึง
ตั้งเด็ก
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่
อะดึงดึงดึงดะดื้อดึงดึงดึง
ล้นกล้อง
บางทีนะบางทีนะ
ไม่อยาก
ตะเกียบอีหยังเขาอย่างนี้
ทำไมไม่ไป
ไม่มันล้นกล้องแล้ว บอกอ้วนไปเขากล้อง
โอ้
ไปไล่กล้อง <laughs> ล้นแล้วแม่กับเกียวก็เต็มกล้องแล้ว
โอเคนะ
เตะลูกบอลได้แล้วอ่ะลูกบอล
ค่ะลูก
เตะลูกบอลก็แค่เตะลูกบอลเตะลูกบอลด้วยด้วยได้แล้วหูน่ารัก
เฮ้ย จุบตัวน้อง
ตกหลาย
นักลา
ตกหลายดิ นี่
รักไหมรักน้องไหมคะ โอ้ยกัดหน่อยเนอะ พี่จ๋ารักน้องไหมใครรักน้อง อันนี้น้องใครอ่ะ น้องนิตาเหรอ
เดี๋ยวดูจะกินดูให้ดู
อันนี้เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูกิน
อุ้ย
เห็นมายากล้
หมดแล ว
อายพาเห็นมายากล
เห็นรู้ไปแล้วหมดเลย แม่กินสิอุ้ยกินแล้ว โอ้อร่อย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  กินเลยอ่ะ
อื เป็นไง
เดี๋ยว นี่ไง
เด็กหน่อยสองคนนี่ตั้งบ่ค้านเนาะ
อุ้ยนี่นี่
มีแต่สียางเลย
นี่ป้อนข้าวนี่ป้อนข้าว
หืม
เออนะเออนะ
ป้อนข้าว
ยา
ป้อนข้าวสิ
เอาอะไรเอาเอามาไหนที่ละลูก
เก็บป้อนข้าวมา ป้อนข้าว ป้อนข้าวเอา เอาเอา เอาเอา
เอาลูก
อู้หูดูดูดูป้อนยาให้น้องค่ะ อ่ะ วิ่งคุณจะไม่เอา
คุณหมอเหรอลูก
เว้ย เอาคุณหมอได้ดิเว้ยเอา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 กินแล้วกินแล้วเว้ยกินแล้วอร่อยมากกูจะบอกว่าอร่อย
เหรอ
อร่อยอ่ะ
ให้แม่ป้อนในตาไหม
ไม่มีน้ำลายอ่ะ แม่เช็ดให้หน่อย น้ำลาย
ลูกไปเช็ดดีๆนะลูกเอาไปใส่ปากน้องตัวทีพอเดี๋ยวให้ดูมันสกปรกน่ะเห็นบ่มันมีแต่ฝุ่นน่ะเห็นบ่ ไม่เอา
เอา
แม่ตอนด่าให้หนูด้วย
ข้างในเลยจ้ะ ข้างในแบตเบิดบ่ เอามา มา
ดูกินยาแล้ว
เป็นไงบ้างคะ
ดูกินยาแล้ว
ไปกินน้ำก่อนนะคะคนไข้ขา
ค่ะ
<laughs> เล่นน้ำสนุกไหมลูก
ไม่สนุก
เล่นน้ำตรงไหนอ่ะ
เออนี่เนี่ย
อ้าวอ้าวมันติดตามกันลูกที่เจ็บ
อ้าว
อ้าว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 อย่าติงน้องอย่าติงน้อง
กู เออ
อะไรอ่ะ
เว่เว่
บอกคนไหน จุ๊บโอเคนะครับผม หาคลิปมาฝากนะคะวันนี้นะ โอเคนะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายกับเป็นมามาหน่อย
แม่ขอเล่นค่ะ